Change up.
Keep my wife's name out your mouth!
I'm going to. <laughs> I could, oh, okay.
กลายเป็นประเด็นที่ลุกลามบานปลายใหญ่โตไปซะแล้วล่ะครับสำหรับกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นในงานประกาศรางวัลออสการ์ประจำปี 2022 เมื่อดาวตลกคริส ร็อคขึ้นมาประกาศรางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม แล้วเดินไปเล่นมุกตลกล้อเลียนทรงผมสกินเฮดของเจด้าพินเกตสมิธทั้งที่เธอกำลังประสบกับปัญหาโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆเล่นเอาวิลสมิธผู้เป็นสามีถึงกับทนไม่ไหวเดินขึ้นไปตบคริส ร็อคบนเวทีออสการ์ต่อหน้าต่อตาผู้คนทั่วโลกที่กำลังชมการถ่ายทอดสดในวันนั้น และแม้ว่าวิลสมิธจะออกมาขอโทษคริส ร็อคพร้อมกับประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกของสถาบันศิลปวิทยาการภาพยนตร์หรือออสการ์เพื่อแสดงความรับผิดชอบและสำนึกผิดต่อการกระทำของตัวเองรวมถึงตัวคริส ร็อคเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความวิลสมิธจากกรณีนี้แต่ดูเหมือนว่าบทลงโทษทางสังคมที่วิลสมิธได้รับจะหนักหนาสาหัสชนิดที่เจ้าตัวเองก็คาดไม่ถึงครับเพราะชาวอเมริกันส่วนใหญ่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมการใช้ความรุนแรงของวิลสมิธในโซเชียลมีเดียกันอย่างดุเดือด เช่นเดียวกับคนดังหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับล็อบไลเนอร์ฟลาเลอร์เบวิทอดัมแซนเลอร์และจิมแครีต่างก็แสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ว่ามุกตลกของคริส ร็อคจะเลวร้ายและย่ำแย่แค่ไหนก็ตามแต่วิลสมิธก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายคริส ร็อคและทุกอย่างคงจะดีกว่านี้ถ้าวันนั้นวิลสมิธตอบโต้กลับไปด้วยวาจาหรือแสดงความไม่พอใจผ่านโซเชียลมีเดีย
Black girl.
กรณีอื้อฉาวที่เกิดขึ้นยังส่งผลให้หนัง2เรื่องของวิลสมิธที่กำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมงานสร้างต้องถูกสตูดิโอสั่งระงับโปรเจกต์ไว้ก่อนทันทีนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Bad Boy ภาค 4 ของ Sony Pictures และภาพยนตร์เรื่อง Fast and Loose ของ Netflix
Don't even mind you saying we hard on these kids, you know.
การคว่ำบาตรนักแสดงที่มีพฤติกรรมอื้อฉาวถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ฮอลลีวูดมีมาเป็นร้อยปีแล้วล่ะครับซึ่งนักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์คนแรกๆที่ถูกฮอลลีวูดคว่ำบาตรก็คือนักแสดงตลกลอสโค อาบัคเคิลที่หลังจากโดนกล่าวหาว่าเป็นผู้ข่มขืนนักแสดงหญิงเวอร์จิเนียแรปเป้จนถึงแก่ความตายในปี 1921 ก็ทำให้หนังทุกเรื่องของเขาโดนระงับฉายทันที จนกระทั่งศาลตัดสินให้เขาพ้นข้อกล่าวหาในอีก1 ปีต่อมาลอสโค อาบัคเคิลจึงได้หลุดพ้นจากมาตรการคว่ำบาตรของฮอลลีวูด อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามาตรการคว่ำบาตรในอดีตจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหมือนกับในปัจจุบันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ปี 2017 ที่นักแสดงฮอลลีวูดได้ออกมาทำแคมเปญ MeToo เพื่อประณามพฤติกรรมการล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นในฮอลลีวูดส่งผลให้นักแสดงชายหลายคนหลังจากนั้นต้องถูกปลดออกจากภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่พวกเขาแสดงและนับตั้งแต่นั้นการคว่ำบาตรนักแสดงที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามทั้งการล่วงละเมิดทางเพศการทำร้ายร่างกายหรือการเหยียดหยามเชื้อชาติก็กลายเป็นมาตรการพื้นฐานที่สตูดิโอสร้างหนังนำมาจัดการกับนักแสดงที่มีพฤติกรรมอื้อฉาว และ Netflix ก็คือหนึ่งในบริษัทสร้างหนังที่ซีเรียสกับกรณีดังกล่าวเป็นอย่างมากครับ โดยก่อนที่ Netflix จะระงับโปรเจกต์หนังเรื่อง Fast and Loose ของ Will Smith เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2020 Netflix ก็เพิ่งจะมีคำสั่งฟ้าผ่าให้ถอดคริสเดเลียจากบทปีเตอร์นักขับเฮลิคอปเตอร์ในหนังซอมบี้เรื่อง Army of the Dead ของแซ็ก สไนเดอร์หลังจากที่เขาถูกจับกุมในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนจำนวนหลายคนและได้ดึงตัวทิกโนทาโร่เข้ามาเสียบแทน แต่ปัญหาก็คือหนังเรื่องนี้เสร็จสิ้นขั้นตอนของการถ่ายทำไปเรียบร้อยแล้ว และการนำนักแสดงทั้งหมดมาถ่ายซ่อมในยุคโรคระบาดก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ ส่งผลให้ Netflix ต้องทุ่มเงินอีกนับล้านดอลลาร์เพื่อใช้ CGI ลบคริสเดเลียออกไปจากหนัง แล้วให้ทิกโนทาโร่ถ่ายทำคนเดียวกับฉากเขียว เพื่อเอา footage ที่เธอถ่ายแยกคนเดียวผสานเข้าไปใน footage ที่ถ่ายทำไว้ก่อนหน้า โดยผู้กำกับแซ็กสไนเดอร์บอกว่าการถ่ายทำทิกโนทาโร่แยกต่างหากเป็นกระบวนการที่น่าปวดหัวมากครับ เนื่องจากทิกโนทาโร่จำเป็นต้องวางองศาการยืน และวางระดับสายตาไปในทิศทางที่กำหนดแบบเป๊ะๆ รวมถึงทิกโนทาโร่จะไม่สามารถพูดนอกบทหรือด้นสดได้เลย เพื่อให้การแสดงของเธอสอดคล้องกับ acting และ dialogue ของนักแสดงคนอื่นๆที่ถ่ายทำไว้ก่อนหน้า แถมในบางฉากแซ็กสไนเดอร์จะต้องสร้างทิกโนทาโร่ CGI ขึ้นมาทั้งตัว เพราะ perspective ของภาพที่ถ่ายทำใหม่ไม่สอดคล้องกับ perspective ของนักแสดงร่วมจอที่ถ่ายทำเอาไว้ก่อนหน้าครับ ย้อนกลับไปไกลอีกนิด ในปี 2017 Netflix ก็สั่งระงับซีรีส์ยอดนิยมของค่ายอย่าง House of Cards ซีซั่น6 รวมถึงโปรเจกต์หนังทุกเรื่องที่มีชื่อเควินสเปซี่ในบทนำ ทันทีที่เขาตกเป็นข่าวอื้อฉาว ในกรณีที่มีชายหนุ่มอย่างน้อยๆ 20 คน ออกมาเปิดโปงว่าพวกเขาเป็นเหยื่อการล่วงละเมิดทางเพศของเควินสเปซี่ และจากกรณีเดียวกันนี้ Sony Pictures และผู้กำกับลิลลี่สกอตก็ถอดเควินสเปซี่ออกจากบทพอลเกตตี้ในภาพยนตร์เรื่อง All the Money in the World และเลือกคริสโตเฟอร์พลัมเมอร์มาเสียบแทน และเช่นเดียวกับกรณีของภาพยนตร์เรื่อง Army of the Dead ของ Netflix ครับ เควินสเปซี่ถ่ายทำบทบาทของเขาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นผู้กำกับลิลลี่สกอตจึงต้องเรียกนักแสดงทุกคนกลับมาถ่ายซ่อมฉากต่างๆ ที่มีตัวละครพอลเกตตี้ใหม่อีกครั้ง โดยใช้เวลาถ่ายทำเพียง 9 วันเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะเป็นการทำงานเพียง 9 วัน แต่บทพอลเกตตี้ก็ส่งให้คริสโตเฟอร์พลัมเมอร์ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์เป็นครั้งที่ 3 เลยแหละครับ ส่วนเคสที่โด่งดังและเป็นที่ถกเถียงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นกรณีที่วอร์เนอร์ปลดจอห์นนี่ เดปป์จากบทเกลเลิร์ตกินเดวอลในภาพยนตร์เรื่อง The Secrets of Dumbledore และเลือกแมดมิเคลเซนมาแทนที่ หลังจากที่ในปี 2020 ศาลตัดสินให้จอห์นนี่ เดปป์แพ้คดีฟ้องร้องหนังสือพิมพ์เดอะซันในข้อหาหมิ่นประมาทที่เดอะซันเขียนข่าวว่าจอห์นนี่ เดปป์เป็นผู้ชายตีเมีย ซึ่งการแพ้คดีของเดปป์ก็เท่ากับเป็นการ confirm ว่าจอห์นนี่ เดปป์เคยทำร้ายร่างกายแอมเบอร์เฮิร์ดอดีตภรรยาของเขาจริงๆ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้วอร์เนอร์ดำเนินการขอร้องให้จอห์นนี่ เดปป์ลาออกจากบทกรินเดวอลในภาพยนตร์เรื่อง The Secret of Dumbledore ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องมินามาตะที่จอห์นนี่ เดปป์ถ่ายทำเสร็จไปแล้ว MGM ก็เอามาฉายแบบเงียบๆ แทบไม่มีการโปรโมทหรือเรียกอีกอย่างว่าฉายทิ้งนั่นแหละครับ จนผู้กำกับแอนดรูว์เลวิตัสถึงขั้นส่งจดหมายไปถึง MGM เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อการตัดสินใจของค่ายหนัง
And you know.
ส่วนโปรเจกต์ภาคต่อของ Pirates of the Caribbean ก็ดูท่าทางจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ หรือถ้าเกิดขึ้นจอห์นนี่ เดปป์ก็อาจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกต่อไปแล้วล่ะครับ ส่วนนักแสดงที่อนาคตกำลังรุ่งโรจน์อย่างอาร์มี่แฮมเมอร์ก็ต้องมาดับวูบลงหลังจากที่ถูกแฟนเก่าชื่อแอฟฟี่ออกมาแชร์ผ่านการโพสต์ข้อความพร้อมหลักฐานในอินสตาแกรมว่าเคยถูกอาร์มี่แฮมเมอร์ข่มขืนและทำร้ายร่างกายขณะคบหากันในช่วงปี 2017 ซึ่งหลังจากที่อาร์มี่แฮมเมอร์ตกเป็นข่าวฉาว เขาก็โดนสั่งปลดจากหนัง 3 เรื่องทันที นั่นก็คือหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Shotgun Wedding ที่อาร์มี่แฮมเมอร์เคยถูกวางตัวให้มารับบทนำประกบเจนนิเฟอร์โลเปส ตามมาด้วย Next Goal Wins ของผู้กำกับไทก้าไวติติที่อาร์มี่แฮมเมอร์ถ่ายทำไปแล้วบางส่วน จึงต้องมีการถ่ายซ่อม โดยได้วิลเออร์เนสเข้ามาเสียบแทนบทที่แฮมเมอร์เคยแสดงเอาไว้ เรื่องสุดท้ายคือ The Offer ซีรีส์ที่ว่าด้วยเบื้องหลังการสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Godfather ของค่าย Paramount Plus ซึ่งไมล์เทเลอร์ถูกเลือกให้มารับบทอัลเบิร์ต ลัดดี้แทนอาร์มี่แฮมเมอร์ทันทีที่เขาตกเป็นข่าวอื้อฉาว
We want to make a movie.
ส่วนจีน่าคาราโนนักแสดงผู้สวมบทคาร่าดูนในซีรีส์ The Mandalorian หลังจากที่เธอมีพฤติกรรมชอบโพสต์ข้อความเหยียดบุคคลข้ามเพศและเหยียดชาวยิวบนโซเชียลมีเดียหลายต่อหลายครั้งก็ทำให้ลูคัสฟิล์มตัดสินใจปลดเธอจากบทคาร่าดูนใน The Mandalorian ซีซั่น 3 ในที่สุด การตัดสินใจของลูคัสฟิล์มในครั้งนี้ก็ยังทำให้เธอพลาดโอกาสที่จะได้ร่วมแสดงในซีรีส์ Rangers of the New Republic ซึ่งเดิมทีลูคัสฟิล์มได้วางตัวเธอไว้ในบทสำคัญครับ ส่วนนักแสดงคนล่าสุดที่โดนมาตรการคว่ำบาตรจากฮอลลีวูดก็คือเอซร่า มิลเลอร์นักแสดงที่มีบทบาทสำคัญในแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่องดังของ Warner อย่าง The Flash และ Fantastic Beasts แต่หลังจากที่เขาไปก่อเหตุอาละวาดในบาร์คาราโอเกะที่ฮาวายโดยไปแย่งไมโครโฟนจากคนที่กำลังร้องเพลงรวมถึงพูดจาหยาบคายและคุกคามสามีภรรยาคู่หนึ่งจนถูกตำรวจจับกุมไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาล่าสุด Warner ก็ได้ตัดสินใจพักโปรเจกต์ภาพยนตร์ทั้งหมดที่เอซร่า มิลเลอร์กำลังถ่ายทำหรือเตรียมถ่ายทำออกไปอย่างไม่มีกำหนดทันทีโดยมาตรการลงโทษในครั้งนี้ก็น่าจะส่งผลต่ออนาคตในวงการฮอลลีวูดของเอซร่า มิลเลอร์รวมถึงอนาคตของแฟรนไชส์ภาพยนตร์ดังทั้งสองเรื่องที่เขาแสดงอยู่ไม่มากก็น้อยครับ กลับมาที่เรื่องอื้อฉาวของวิล สมิธอีกครั้งดูเหมือนว่าบทลงโทษที่เขาได้รับจะยังไม่สิ้นสุดลงแค่การโดนระงับ2โปรเจกต์หนังที่เขารับบทนำอย่าง Bad Boy ภาค 4 และ Fast and Loose เท่านั้นเพราะในขณะนี้สถาบันศิลปะและวิทยาการภาพยนตร์หรือออสการ์ก็กำลังพิจารณาบทลงโทษให้กับเขาซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นยึดรางวัลออสการ์คืนเลยล่ะครับ อย่างไรก็ตามหลายคนยังเชื่อว่าวิล สมิธไม่น่าจะโดนบทลงโทษที่รุนแรงถึงขนาดนั้นครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสถาบันศิลปะและวิทยาการภาพยนตร์หรือออสการ์จะมีผลสรุปออกมายังไงในวันที่ 18 เมษายนครับ
Abuse, you got to be able to have people talk crazy about you.